พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมฟอร์เทปเซอร์คนเดิม เพิ่มเติมคือ เล่นเกม Grand Battle Royale นะครับ ใครเจอผมก็ทักทายก็ได้นะครับ ผมชื่อคนน่ารักนะครับ แหม ชื่อนะเป็นผู้หญิงนะแหมที่ไหนได้ผู้ชายครับ อะไร กดเริ่มเกมกันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห โหลดนานนานเลย เอ้า มีคนเดียว เอ้า ก็รอไป รอก่อนนะครับ มันจะมีคนเข้ามา แต่ว่าเพิ่งเพิ่งเล่นไปแน่นอนเลย โห อะไรวะ อ่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มีคนมา โอเค อ้าว เฮ้ย โอเคครับ แหม คนเข้ามาอย่างเยอะแป๊บเดียว สิบแปด ยี่สิบคนแล้ว อ้าว สิบแปดคนเฉยเลย สงสัยออกหรือเด้งนะ พวกนี้มาทำไมเนี่ย ออกไป ผมจะลองแบบไม่พิมพ์เลยนะ กดนี้ เอาไม่มีคนไทยเลย เอา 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 เออมา เราดูแผนที่แป๊บ น่าจะตรงราวตรงเนี้ย อ่ะ ไอ้นี่ก็พิมพ์มันจ้างเลย ก็เสียงเกมนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ลงนี่ไม่หนอไม่เอาดีกว่า ผมจะลงหลังๆตรงช่วงกับตรงเนี้ย มันจะมีของเยอะนะ แล้วคนเขาจะไม่ค่อยลงกันอ่ะ โอ้ โอ้ โถ่เอ้ยแม่ โอ้ ไม่มีคนลงเยอะ โคตรไม่มีคนลงเลยเลย
สองเลย
โอ้โห ตอนนี้ มันจะลื่นมาก เออเออเฮ้ยเฮ้ยมีคนได้ปืนกันแล้ว โอ้โห สงสัยต้องมีประเด็นว่ะ เอาปืนมาสิ เก็บสิครับ เอ้า เก็บอันนี้ดีกว่า ข้าไว้ อยู่ห้อง โอ้โหแม่ง นี่อะไร ดาบ เฮ้ยมีคนยิงคนยิงอ้าวตาย โอ้โนมันจะเก็บปืนมันไงอ้าวเหลือที่สิบเอ็ดเชยเลย อ๋อไอ้นี่นี่หว่าที่มันขึ้นตรงมาหรือมาหรือเปล่าวะ โหเซ็งเลย แม่ง เอาเริ่มเกมใหม่ เออเนาะ แม่งมีโฆษณาแล้วอ่ะ เบื่อชิบหายเลย โฆษณาเนี่ยโอ้ย โอ้ย เอานี่ เอาอย่างนี้เลยเอาไงดีวะ เอานี้ดีกว่าไหมเออ เดี๋ยวตานี้จบเกมไว้ผมเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า อ่ะ ดูเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ โอ้มีแค่นี้โอ้โห วัดเดอะเถอะ โอ้ โห เกมว่าก็มีแค่สี่คนนะ โคตรมันนะเอาโหเลยวะ ว่าโหนึกว่าจะมีแค่นิดนิดหน่อยหน่อย แต่แม่งมันมีเยอะเยอะเลยอะ เอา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  เอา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 แหลกๆ เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห อ้าวสวัสดีพี่น้องชาวไทย ฮัลโหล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  โหโหเต้นหน่อย ตื้อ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 จอสินะ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม เออเราน่าจะมาข้างๆนะข้างๆของ ของคอยอ่ะรู้ท่านะ น่าจะใช่ ตรงนั้นไงกูว่าแล้วใช่จริงซะด้วย ตรงหอคอย อ่ะ เอาเอาเอาดูเดี๋ยวเอาคนอื่นเนาะ ผมว่าสุดยอดเลยอะ ผมผมจะลงที่เดิมดีกว่าว่ะ โอ้ ว่าผมลงที่เดิมอ่ะดีสุดละ เฮ้ยเฮ้ยลงเครื่องบินลงเครื่องบินลงเครื่องบิน ไม่เอาอ่ะเครื่องบินเสี่ยง เสียวแม่งไม่มีของให้อ่ะโอ้โห อ่ะ อยากลงอยากลงอยากลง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 โหเลยวะ เขาก็ โอ้โหต้องต้องทำนะ เดินได้เดินได้เออเดี๋ยว อยู่ตรงนี้ครับรอหมอกบีบ โอ้ โหแม่งน่าจะลงตรงนู้นเนาะ เออ เออ เราน่าจะ เราจะรออยู่ตรงเนี้ย ลง เราจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ เดี๋ยว แม่งใครเห็นนอจะมีใครเห็นไหมนอ มีคนฆ่ากันตายหรือเปล่ามีสิบสี่คนเลย เออ โอ้โห ทำไมมันถึงนี่คอนเน็กหนี นี่คอนเน็กทำไม ไม่เข้าใจตรงนี้ไม่มีใครลงเลยวะ หรือว่าโอ้โหพูดถึงก็ได้เสียงปืนปั๊บเลย อืมนั่นไงเจอเลย ตรงนู้น ผมว่าผมเดินมาตรงนี้เฮ้ยตรงนู้นหนึ่ง ตรงนู้นน่าจะไปเจอกันนะ มีเสียงคนปะทะกันแน่นอนเลย เดี๋ยวมองไปมาทางไหนมองไปทางไหน เออเราตรงนี้เราได้อยู่แป๊บหนึ่งตามไม่มีของเลยดิ เอาแล้ว เราให้แบบมองไปมวยใกล้ๆก่อนเนาะ ค่อยไป เออ ไปนะแบบออกไปเลยออกไปฟาร์มอาจจะฟาร์มได้หน่อยก็ได้ ถ้าเกิดหมอกมีใกล้ๆแล้วมันจะไปกันไง แต่แม่งไม่ได้ดีกว่า ประตูอยู่ไกลโคตร ฮะลงไป เออไปก็ได้ นี่เจอปืนเจอของเออ ฟาร์มแค่นี้แหละ ได้ไหมวะ โคตรดีนะเนี่ย มองมาแล้วมองแล้วไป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 วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยประตู มีคนไปตรงนั้นหนึ่งคน เร็ว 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 โอ้โห อะไรปะเนี่ย เราต้องรีบไปเลย เอาเสียง airdrop ด้วยว่ะ ไอ้คนเมื่อกี้ไปไหนไหนอ่ะอุ้ยเจอแล้ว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 เจอตรงนู้นวับวับ เจอแล้ว มันเสียงมันดักว่ะมันเสียงมันหันมาเห็นผมด้วยอะ เสียงมันดักอ่ะ มัน ทางนี้ เอามาลุย โอ้ย ชิงนั้น เหนื่อย โอ้ยตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ได้ที่ห้านะครับ โอ้แม่ง โอ้ โอ้ โอ้โห โอเคครับเมื่อกี้เป็นโฆษณาผมได้ตัดไปนิดนึงครับ โอเคผมก็กราบขอบคุณที่ผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ขอกราบขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ได้ นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ